สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาพบกับฝูงคิงคองกับฝูงช้างป่า เรามาดูกันเลยว่าพวกเขาจะเป็นยังไง โอ้โห เขากำลังจะเผชิญหน้ากันแล้วนะทุกคน ฝูงช้างป่าของเรากับเจ้าคิงคอง โอ้โห สองตัวนี้ก็จะช่วยกันนะทุกคน โอ้โห นี่เป็นไง โอ้โห ทุกคน คิงคองตัวนี้อะสุดยอดมากเลย กำลังต่อสู้กันนะทุกคน ฝูงช้างกำลังเข้าไปช่วย โอ้โห เราช่วยฝูงช้างกัน โอ้โห โอ้โห โอ้ย ช้าง เจ้าช้างพ่ายแพ้กับคิงคองไป โอ้โห ไปอีกตัวแล้วทุกคน คิงคองเจ้าป่า โอ้ คิงคองตัวนี้สุดยอดมากเลยนะทุกคน โอเคนะทุกคน ลากันไปก่อนนะ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ บ๊ายบายค่ะ